สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกครับ BMW F30 นะฮะ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ มาจัดชุดท่อสูตรลับหญิงทองหล่อ Euro Art Exhaust นะฮะ เรียกว่าจัดเต็มนะฮะ คันนี้เนื่องจากใส่ part M มาแล้วนะฮะ ดูงานท่อของอาร์ทอซิ่งเลยดีกว่านะฮะ ครั้งแรกนะฮะ custom ก็คือนี่เลยเลือกปลายเป็นคาร์บอนนะครับ ขนาด 4 นิ้วเรียกว่าเข้ากับชุด diff นะฮะ เรียกว่าหล่อมาก ปลายของเราจะไม่เหมือนที่อื่นนะครับ เพราะว่ามาตรฐานของเราจะเป็นยิงหมุดมิเนียมค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ชุดท่อเป็น Euro Art Exhaust งานดัด CNC Full นะครับ downpipe สูตรของเรานะฮะรองรับการจูน stage 2รีดแรงม้าได้ทุ่มๆเลยนะฮะหรือจะให้เราจูนต่อก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราเอาฟังอีกสักคลิปนะครับ คลิปเสียงสักครู่ อัตราเร่งนะครับ ให้ชมแล้วกัน อารมณ์ประมาณขับสนุกขึ้นไวนะครับ เสียงโทนทุ้มแนวเบนซินนะครับ ก็เรียกว่าจบในชุดนี้นะฮะ ที่สำหรับทาง อาร์ท ท่อซิ่งจัด Euro Art Exhaust ใส่เข้าไปนะฮะ รองรับการจูน stage 2ด้วยนะครับ ก็เรียกว่าขับสนุกแล้วนะฮะ step นี้นะครับผม จบนะครับ สนใจยังไงมาอาร์ท ท่อซิ่งครับ ลองฟังเสียงข้างนอกสักทีมะ เดี๋ยวฟังเสียงนอกอีกทีดีกว่า โอเค ขอบคุณครับ